สวัสดีค่ะ แม่พามาดูเช้าวันอาทิตย์ของครอบครัวตระกูลทองเราค่ะ ว่าเด็กๆอยู่กันยังไงนะ ไหนลูก เนี่ยค่ะ เดินสวนสนามกัน เดินสวนสนามกันอยู่เต็มไปหมด เด็กๆบ้านเรา บางคนก็มาอ้อนแม่ แล้วคู่นี้ทำอะไรกันลูก เอ๊ะ ไม่ต้องแยบ ไม่ต้องแยบลูก ทองหยิบ ทองหยิบใส่คอล่ายังซ่าอีกนะลูก ฮะ น้องเขาไม่ทำอะไร น้องเขานั่งมองหน้า พี่เขานั่งมองหน้าเฉย ทำพี่ทองแท่งไม่ได้นะลูก ทองหยิบ เนี่ยค่ะ แต่ละคน บางคนก็เริ่มหลับไหล เริ่มนอน อุ้ย ตะมุตะมิของเรา เด็กๆแต่ละคน ทองจันทร์นะลูก ฮะ ทองจันทร์เริ่มง่วงแล้วแน่เลย ใช่ไหมลูก หนูเริ่มง่วงแล้วค่ะแม่ หนังท้องอิ่มหนังตาชักหย่อนยานแล้วแม่ ใช่ไหม แต่ทองเพิ่ม ทองเติมทองเต็ม แม่สามแม่ลูกยังคึกคักกันอยู่ค่ะ คนอื่นเขาก็เริ่มเริ่มหงอยหงอย โอ้ พี่ทองแท้ แม่ แม่ก็เรียกชื่อผิด แต่ทองแท้ก็ทองแท้เฉยเลย ฮะ โอ้ แม่นี่พูดไวเกินไปนะลูกเนาะ แม่พูดไวเรียกชื่อผมไม่ถูกเลย ผมทองแท้ครับ ไม่ใช่ทองแท้ เนี่ยค่ะ ตะมุตะมิ ตะมุตะมิในวันอาทิตย์นะลูกนะ ไหนไหนไหนจะไปส่องห้องทำงานของแม่เหรอลูก ฮะ จะไปส่องห้องทำงานของแม่ใช่ไหม แม่อยู่นี่ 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 แม่ยังไม่ได้ทำงาน โน่นนะคะ แม่กิ่งต้องทำภารกิจในบ้านให้เสร็จเรียบร้อย ตื่นเช้ามาก็เก็บกวาด เอาอาหารให้เด็กๆ เปลี่ยนน้ำทำทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ถึงจะออกไปทำงานได้ ทำงานวันหนึ่งวันหนึ่งแม่กิ่งก็ทำได้ไม่เยอะค่ะ ค่าแรงก็พอ มันเป็นลักษณะเราทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ใช้แรงงานตัวเองล้วนๆค่ะ แต่ว่าแม่กิ่งก็จะทำได้ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าต้องดูเด็กๆไปด้วย แต่ก็ยังโชคดีมี บริษัทที่แม่กิ่งเคยทำงานอยู่เขายังเอางานมาส่งให้ทำค่ะ ก็ถือว่าโชคดีตรงนี้ที่ไม่ต้องออกไปดิ้นรนทำข้างนอก ก็ทำในบ้านแล้วก็ได้ดูเด็กๆไปด้วย บางทีก็ทำได้วันละสามร้อยบ้างสี่ร้อยบ้างแล้วแต่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทุกวันนะคะ เพราะงานของแม่กิ่งจะเป็นงานตัดผ้า แต่ไม่ได้ตัดเป็นตัวตัดเป็นเป็นเป็นออเดอร์ตามที่เขาสั่งมาค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ท่านใดเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองสนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดหรืออาหารเปียก สนับสนุนอาหารให้เด็กๆได้ค่ะ เพราะว่า แม่กิ่งเองก็กำลังไม่เยอะ ค่าใช้จ่ายในบ้านก็เยอะ ลำพังค่าใช้จ่ายในบ้านแม่กิ่งก็แทบจะไม่ไหว เพราะแม่กิ่งต้องหาคนเดียวค่ะ ทุกอย่างในบ้านแม่กิ่งหาเองคนเดียวหมด เมตตาพวกหนูได้นะคะนะลูกนะ เมตตาพวกหนูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองได้ค่ะ สนับสนุนอาหารมาให้พวกหนูได้นะคะ เด็กๆอยู่ในวัยกำลังกินเก่งค่ะ กินเก่งกันทุกคน แม่กิ่งก็จะให้เขากินเต็มที่ค่ะ เพราะว่า ได้รักได้ดูแลเขาแล้วก็ต้อง ให้เขากินให้เขาอยู่อย่างสุขสบาย ก็เหมือนทั่วไปที่ทุกคนให้กินนะคะ ให้กินเช้ากินเย็น แต่อาหารเม็ดแล้วก็คือวางไว้ให้กินตลอด ไล่อะไรกันลูก ฮะ พวกหนูไล่อะไรกัน ไล่อะไรกันหืม ทองเพิ่มนำทีมเหรอลูก ฮะ ทองเพิ่มนำทีมลูกๆหลานๆใช่ไหม ตอนนี้ก็ชักจะโตทันกันหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเผลออีกไม่นานแป๊บเดียวลูกแม่ทองมาก็จะทัน เพราะว่าตอนนี้เริ่มสูงกันละ เริ่มสูง ตอนนี้ทุกคนกำลังหุ่นดีอยู่ใช่ไหมลูก ตอนนี้พวกหนูยังอายุไม่เยอะกำลังหุ่นดีกันอยู่ค่ะ ถ้าส่วนใหญ่ก็จะถัวเฉลี่ยก็ ยังไม่ถึงปีกันค่ะ อย่างลูกแม่กำไลทองก็ยังไม่ถึงปี ทอง ก้อนทองหยิบทองหยอดก็ลดลงมาอีก เพราะว่าจะเกิดทีหลัง ก็ลดหลั่นกันลงมาอยู่ในระหว่างสี่เดือน สี่เดือนขึ้นไปค่ะ สี่เดือนขึ้นไป นะคะ รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ